สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลง หน่วยหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นภาพประกอบเล็กน้อยนะครับมี ประมาณสิบภาพนะครับ ซึ่งภาพที่ได้มานะครับก็มาจากทางเพจหนังกลางแปลงที่คิดถึงนะครับทาง Facebook นะครับก็กดค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับก็มี เรื่องราวของหนังกลางแปลงหลายหน่วยนะครับลงไว้นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้นำภาพบางส่วนของสายเพชร ภาพยนตร์ จังหวัดบุรีรัมย์นำมาจะทำเป็นคลิป รวบรวมเป็นแคตตาล็อกหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยไว้ที่ช่อง YouTube ของเรา ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีมากกว่า สี่ร้อย หน่วยขึ้นไปแล้ว ก็ ทำมาหลายปีแล้วนะครับ เพื่อที่จะ เก็บเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับที่ยังมีในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ รวบรวมไว้เป็นสื่อกลางให้กับทางเจ้าภาพนะครับได้ ติดต่อว่าจ้างกันนะครับซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับทางช่องเราก็จะวางไว้ที่ช่องคำอธิบายของคลิปนะครับเลื่อนไปก็จะเจอนะครับมีแทบจะทุกหน่วยแล้วนะครับเบอร์โทรแล้วก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับมีหลายท่านนะครับทักมาถามที่ทาง Facebook เพจของเรา ว่าติดต่อหนังนะครับทางช่องเราก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วน ตรงนั้นนะครับถ้าจะติดต่อโดยตรงนะครับ สนใจหนังหน่วยไหนนะครับ อย่างเช่นหน่วยสายเพชรภาพยนตร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับก็ เลื่อนลงไปตรงช่องคำอธิบายของคลิปนะครับก็จะมีโทรเบอร์โทรทิ้งไว้อยู่นะครับก็โทรไปสอบถามตกลงว่าจ้างเลือกหนังกันได้เลยนะครับ ซึ่งหน่วยสายเพชรภาพยนตร์นะครับก็มีภาพ แรกๆก็จะเป็นภาพของรถหน่วยเองนะครับก็ดูคลาสสิกดีนะครับแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนมากนะครับรถหนังหน่วยสีขาวแบบนี้นะครับวิ่งผ่านก็จะวิ่งตามกันเลยทีเดียวครับตอนเป็นเด็กๆนะครับพร้อมกับคืนนี้ต้องได้ดูหนังแน่นอนนะครับ ซึ่งหน่วยสายเพชรภาพยนตร์นะครับในปีหกแปดนี้ก็ยังรับงานอยู่นะครับ มีหนังหลายเรื่องครับไทยจีนฝรั่งไงก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรข้างต้นนะครับที่ทางช่องเราได้ลงไว้นะครับ หรือโทรไปที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สาม เก้า สอง สอง หนึ่ง ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวซึ่งก็ได้มาจากบนจอของสายเพชรภาพยนตร์เองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ